พนักงานสอบสวนตำรวจภูธร พิมายจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลพิมาย ตรวจหาลายนิ้วมือแฝงของผู้ก่อเหตุเพื่อนำไปตรวจสอบ หลังจากได้รับแจ้งจากครูว่าเมื่อประมาณ 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะ ผู้ก่อเหตุงัดประตูแล้วก็รื้อค้นสิ่งของภายในห้องเรียน ตรวจสอบพบว่าฝากั้นห้องเรียนด้านนอกกับกระจกหน้าต่างห้อง มีร่องรอยถูกทุบทำลาย มีการรื้อค้นตามลิ้นชัก สิ่งของกระจัดกระจาย ครูศูนย์เด็กเล็กก็เล่าว่าแม่บ้านประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่เข้ามาทำความสะอาด พบว่าประตูห้องเรียนไม่ได้ล็อกค่ะ มีสิ่งของกระจัดกระจาย ก็เลยแจ้งให้เข้ามาตรวจสอบ หลังการตรวจสอบเบื้องต้น ตำรวจคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนเดิม เพราะว่าเมื่อ 4 เดือนก่อนเคยเกิดเหตุในลักษณะเดียวกันนี้มาแล้วถึง 2 ครั้งค่ะ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ครูที่ดูแลศูนย์เด็กเล็กก็ทำเรื่องเสนอของงบประมาณติดตั้งกล้องวงจรปิดไปที่เทศบาลตำบลพิมายแล้ว แต่ไม่ได้รับการอนุมัติ เชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนเดียวกัน อาจจะต้องการเงิน เพราะว่าของอย่างอื่นไม่มีอะไรสูญหายค่ะ
มาลองตั้งไว้โกะลองตั้งไว้
ที่เมือง